สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับแอปที่มีชื่อว่า iLauncher นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ Android นะครับ แล้วก็อยากจะลองเปลี่ยนธีมเป็น iOS นะครับ แบบ iPhone 6 อะไรประมาณนั้นนะครับ ไอหน้าจอที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ไอนี้ไม่ใช่ iPhone นะครับ แต่ว่าเป็นธีม iPhone นั่นเองนะฮะสามารถที่จะ Search เหมือนกับ iPhone ได้เลยนะครับ หรือสามารถที่จะเลือก Contact นะครับ เหมือนกับ iPhone แล้วสามารถโทรออกได้เลยนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า iLauncher นะครับ แล้วก็สามารถตกแต่งไอคอนต่างๆ ให้เป็นเหมือน iPhone ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะลองเปลี่ยนธีมเป็น iPhone นะฮะวิธีการง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้าไปใน Play Store นะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็กดตรง Search ใช่ไหมครับ กดคำว่า iLauncher I L A U N C H E R นะครับ แล้วก็กด Search ไปนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกสุดเลยนะครับ คือตัวนี้นะครับ เราก็กดคลิกไปนะครับ ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็ลอง install แล้วดาวน์โหลดกันนะครับ พอเราดาวน์โหลดมาได้เสร็จใช่ไหมครับ ก็ลองเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยหน้าตามันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตามันจะแตกต่างจากนี้มากนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ไปตรงที่คำว่า preference นะฮะกดคำว่า personal นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือก layout ได้ว่าเราต้องการเป็น 4 แถว หรือ 6 แถว หรือ 5 แถว สมมุติผมเลือกเป็น 4 แถวนะครับ แล้วก็กดออกมา มันก็จะ restart ใหม่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดจะทำให้เหมือนจริงๆนะครับ ก็ต้องเป็นเลือกเป็น 6 แถวนะครับ เพราะว่า iPhone 6 ตอนนี้มันเป็น 6 แถวนะครับ แล้วตรงนี้ไอคอนเนี่ย ถ้าเราเลือก Fit Screen เนี่ย มันจะตัวใหญ่มากนะครับ ผมแนะนำนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครชอบตัวเล็กๆ หรือตัวใหญ่นะครับ อย่างเช่นชอบตัวใหญ่อย่างเช่น normal นะครับ ลองเลือกไปก็ได้ลอง restart อีกทีหนึ่งไอคอนก็จะตัวใหญ่นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วแต่ตามใจเราชอบเลยนะครับ แต่ผมชอบให้มันเหมือนที่สุดนะครับ ผมก็เลยเลือก icon size ที่เป็น slightly small นะฮะ แล้วถ้าท่านใดนะครับมี โทรศัพท์ที่ หน้าจอเนี่ย 5.7 นิ้วอยู่แล้วนะครับ จะเหมือนกับ iPhone 6 Plus มากนะฮะ ถ้ามันขึ้นสีขาวทางด้านล่างตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับก็ preference again นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกด exit launcher นะครับ กดซ้ำไปซ้ำมานะครับ เดี๋ยวสีมันจะเปลี่ยนกลับมาเป็นสีเดิมเอง ถ้ามันยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็กดไปต่อ ถ้ามันยังไม่ได้อีกนะครับ อาจจะต้องทำสักประมาณ หลายๆครั้งนะครับ ทำซ้ำไปซ้ำมานะครับ สุดท้ายแล้วสีก็กลับมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า iLauncher สามารถไปดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย สมมุติเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย แล้วเราอยากจะ เปลี่ยนไอคอนนะครับ เพราะว่าพอเราดาวน์โหลดมาจริงๆแล้วเนี่ย ไอคอนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นไอคอนที่ผมดาวน์โหลดมา วิธีการง่ายๆนะครับ อย่างเช่นเรามีโน้ตตรงนี้ใช่ไหมครับ เราอยากจะเปลี่ยนเป็นไอคอน เราอยากจะเปลี่ยนเป็นไอคอนที่เป็นโน้ตเหมือนกับ iPhone จริงๆนะครับ ก็กดไปที่ อาจจะไปทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ สมมุติว่าผมใช้อินเทอร์เน็ตเป็น Google Chrome แล้วกัน ก็แค่กดลงไปนะครับ แล้วก็บอกว่า iOS Note Icon นะครับ search ไป มันก็จะมีไอคอนให้เราเลือกนะครับ เราสมมุติว่าผมเลือกตัวแรกสุด ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กด save นะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ไปที่โน้ตเมื่อกี้ที่ผมต้องการเปลี่ยนไอคอน กดคลิกไปนะครับ กดคลิกอีกทีหนึ่ง เช็คไอคอน เราก็ไป browse รูปที่เราเซฟมาเมื่อกี้ด้านบนสุดนะครับ คลิกไป เห็นไหม ครับนะครับ กลายเป็นโน้ตเหมือนใน iPhone มาก เราสามารถข้อดีของ iLauncher นะครับ เราสามารถปรับแต่งเป็น iPhone ได้ เกือบเหมือน มากๆนะฮะ ผมชอบนะครับ สามารถที่จะ search ได้นะฮะ โอเคครับ นี่ก็คือ iLauncher นะครับ สามารถลองเอาไปดาวน์โหลดกันได้นะฮะ เข้าไปแค่ Play Store แล้วก็ search คำว่า iLauncher แล้วลองเอามาเล่นปรับเปลี่ยนหน้าตาดูนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ